บอกอ่ะ ป้าป๋าช่วยกินนี้ไหม
ชอบค่ะ
ก็เหรอเดี๋ยวนายบอกให้ ทำไมมีช่วง
อัญญาปอกให้ใครกินคะ อัญญาปอกให้ใครกินคะ
ถ้าป๊าป๊ากิน ป๊าป๊ารีบกินไม่ทัน
ป๊ากินหมดไปลูกแล้ว อัญญาปอกช้าไง
อย่าบอกฟ้า อย่าบอกฟ้าเลย
ป๊าป๊าต้องกินใช่ไหม ป๊าป๊าต้องกินป่ะเนี่ย บอกใส่นี่สิ เนี่ยป๊าป๊าทำกระดาษทิชชู่ไว้ให้เนี่ย อย่าทิ้งมั่ว ว่า ฟังป๊าป๊าพูดอ่ะนี่แกะใส่นี่
เลย
<laughs> เหม็นขี้เต่าอัญญา
ป๊าเปิด24
ทำมาหาอะไรอ่ะ
ป้ามีผักขมอยู่น่ะ ในถุงนะลูก ผัก พายผักขม
ใครสอนคะเนี่ย ใครสอนอัญญาแกะส้มคะ ไหนบอกว่าปาที่ใครสอนอัญญาแกะส้ม <coughs> ป๊าป๊าจามเหมือนกันเลย ใครสอนอัญญาแกะส้มคะ
คุณตาบาค่ะ
อ๋อคุณป๊าป๊าสอนเหรอโอ้จำได้ด้วย เก่งจังเลย
นาแก่เก่งมาก
ใช่อัญญาแกะเก่งมากป๊าป๊าสอนครั้งเดียวเอง ใจเย็นๆค่อยๆแกะใจเย็นๆไม่ต้องรีบเดี๋ยวมันเละแล้วน้ำเปิดมือ นั่นแหละค่อยๆแกะมาทีละนิด โอ้โหเก่งมากหมดแล้ว แล้วทีนี้แบ่งครึ่งยังไงแบ่งครึ่งแบบที่ป๊าป๊าแบ่งเมื่อกี้ ไม่ใช่เอานิ้วจกเข้าไปในนี้สองข้างนิ้วโป้งอ่ะ เอานิ้วโป้งงี้นิ้วโป้งแหวะอย่างนี้แล้วก็ไอ้ข้างนี้ด้วย แบะครึ่ง เก่งมากเลย นั่นแหละเก่งมาก นี่เขาเรียกว่ากลีบ
ให้ต้องให้ป๊าป๊ากินจะต้องเรียกเบอร์ถึงก็ตามไม่หยุด
แล้วป๊าป๊าจะได้กินตอนไหนเนี่ยป๊าป๊าหิวแล้วเนี่ย
ตอนนี้ค่ะ
แล้วทำไมไม่ใส่ปากสักทีคะรออยู่เนี่ยคอแห้งแล้ว
ก็กิน